สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนกำไลข้อมือพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีกรกฎด้วยนะคะ ตาหวังว่าคนราศีกรกฎจะสบายดีแล้วก็ปีใหม่คนใหม่ หัวใจดวงเดิม จิตตั้งต้น จิตที่ตื่นรู้ จิตที่ประภัสสรดึงดูดได้ทุกสิ่งคือจิตของคนราศีกรกฎนะคะ ก็ให้คุณสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ Justice ค่ะ Temperance ค่ะ สิบไม้เท้า หกไม้เท้า พลังงานของคนราศีกรกฎ คุณเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ชัดเจนในเส้นทางมากๆนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย ถึงแม้ว่าจะแบกรับภาระนะคะ ในครอบครัวก็ได้ หรือในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย การทำธุรกิจใหม่ๆ การที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ชีวิตก็ช่างยากเหลือเกิน แต่คุณก็ไม่เคยคิดที่จะย่อท้อหรือว่าทุกความล้มเหลวของคุณน่ะ คุณปล่อยให้มันกลายเป็นความแข็งแกร่ง แล้วก็หยิบความล้มเหลวนั้นนะคะ เอามาพัฒนา ไม่ย่อท้อ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจไปต่อ ถึงจะมีสภาวะแห่งการเหนื่อยล้า หรือไม่เป็นดั่งใจหวังบ้าง หงุดหงิดบ้างบางที แต่มองเห็นคนที่มีความใจเย็นมากขึ้น มีการรอคอยชัยชนะให้จักรวาลเป็นคนจัดสรร ไม่รีบเร่งนะคะ ไม่ใจร้อนนะคะ อืม แข็งแกร่งมากๆ แล้วคุณจะไปถึงเส้นชัยได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร กับคนราศีกรกฎคะ สองถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วย หกดาบ เด็กถือเหรียญค่ะ หนึ่งไม้เท้า ในเดือนมกราคม ถ้าคุณรอคอยพลังงานคนรัก คุณจะได้เจอกับเขา ในเดือนมกราคมนะคะ อืม เป็นคู่ของคุณ เป็นคู่ที่จะทำให้คุณรู้สึกดีในชีวิต คุณจะได้ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เลือกเดินออกมา ถ้าจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ก็ได้ หรือจากคนที่ไม่ชัดเจนเสียทีก็ได้เช่นกัน แล้วคุณจะเจอกับคนใหม่ ที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณ นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องคนรัก ก็หมายความว่าคุณจะพบเจอกับคนที่จะมาช่วยเหลือคุณ ให้คุณเข้าเส้นทางที่ใช้ความรู้สึกหรือว่าปลดล็อกบางเรื่องอะค่ะ ในเรื่องของการใช้จิต ที่มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ อาจจะมีบางอย่างที่มันยังอยู่ข้างในตัวคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังทำได้ไม่ดีพอ คนเนี้ยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยการมอบ จิตใจที่ บริสุทธิ์ ก็คือหวังดีกับคุณน่ะค่ะ แล้วก็แนะนำคุณให้ใช้บางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับมามอบกุญแจให้กับคุณ ให้คุณมีความรู้สึกที่โฟลว์มากขึ้นน่ะค่ะ แล้ว มันจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ การที่คุณเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา การที่จะไม่หยุดพัก เพื่อที่คุณจะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง โยกย้ายตัวเองไปอยู่งานที่ใหม่ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ตรงสาย หรือการเริ่มต้นทำธุรกิจ การย้ายไปต่างประเทศ การย้ายบ้าน การย้ายไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่จะได้เริ่มต้นเรียนที่ใหม่ รอผลอยู่ก็จะได้เริ่มต้นเช่นกันนะคะ อืม ในเรื่องของการเรียนก็โดดเด่นเช่นกัน ในเรื่องของการงาน การที่คุณมีการ รู้ว่าตัวเองด้อยหรืออ่อนตรงไหน แล้วคุณปรับปรุงให้จุดนั้นน่ะ มันกลายเป็นจุดแข็งของคุณมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คุณก็จะได้เปรียบ อืม คนราศีกรกฎที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณ พร้อมที่จะ ปล่อยเรื่องอะไรที่คุณจัดการไม่ได้อะค่ะ เรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ของตัวเองเลย คุณควบคุมตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เท่านั้นนะคะ ส่วนอื่นๆที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้ แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เวลาที่คุณมีพลังงานที่ไม่เหมือนกับคนที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วอะ ถ้าคนพวกนั้นเขาไม่เปลี่ยนอะ ยังไงคุณก็ต้องเดินออกมา หรือคนพวกนั้นก็ต้องจากคุณไป เช่นกัน ถ้าคุณไม่เลือกจักรวาลจะเป็นคนมอบสถานการณ์ หรือบางเรื่องให้เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมันจะเป็น เดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ จะได้เรียนรู้อะไรมากมาย แล้วก็จะมีความสุขไปด้วย ยิ่งคุณมีความสุขน่ะ คุณปล่อยวางเรื่องที่ไม่ดีมากขึ้นนะคะ คุณก็จะเจอกับ Alice in Wonderland ดินแดนมหัศจรรย์ของคุณนั่นเองนะคะ เรื่องราวดีๆต่างๆก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ โอกาสดีๆจากกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้เช่นกันนะคะ เจอ World เห็นไหมล่ะ ใครจะไปต่างประเทศคุณได้ไป ใครอยากได้คนต่างประเทศมาดามใจ หรือมาเป็นคู่เคียงชิดใกล้ ดูน้ำเน่าไหมคะทุกคน คุณก็จะได้เจอเช่นกันนะคะ อืม Strength ราชาถือเหรียญ แปดถ้วย ได้เดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะ จบสิ้น เป็น สิบถ้วย เปิดอีกสองใบเลยนะคะ สามเหรียญ และ เจ็ดถ้วย กดทีเดียวนะคะทุกคน อืม ใครอยากไปต่างประเทศ ใครอยากเจอคนรักต่างประเทศ คุณได้เจอในเดือนมกรา แต่ถ้าคุณยังสงสัยว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการแฟนต่างประเทศอะนะคะ หรือถ้าใครต้องการแล้วยังไม่ได้เปิด ช่องทางที่เขาจะเข้ามาค่ะ คุณอาจที่จะต้องลองสร้างภาพในใจคุณดูว่า คุณจะเจอกับเขาที่ไหนนะ หรือลองพูดกับจักรวาลไปเลยอะค่ะว่า อยากได้คนต่างชาติคนที่มีนิสัยแบบเนี้ย ลิสต์สเปคออกมา เขียนออกมาเลย หนึ่งหน้ากระดาษ หรือกี่บรรทัดก็ได้อะค่ะ แล้วก็ยื่นเนี่ย บอกจิตของคุณว่าไปหาคนนี้มาให้ฉันสิ หรือบอกกับจักรวาลของคุณว่า เนี่ยแหละค่ะ พูดออกไปดังๆว่าปรารถนาคนแบบไหน แล้วคุณก็วางใจ ไม่ต้องไปเฝ้ารอ ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของคุณเองต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วคุณก็จะเจอกับเขาในที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ เดือนมกราคมอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความแข็งแกร่ง ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคน ก็อาจจะมีลูกน้องที่ทำให้คุณรู้สึกหัวร้อน หรือว่ารู้สึกไม่ได้ดั่งใจบ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ให้คุณใช้ความแข็งแกร่ง ใช้ความใจเย็น การที่เป็นคน โอบอ้อมอารีเข้าใจผู้อื่นนะคะ ใช้ในการแก้ปัญหาทุกอย่าง แล้วมันจะไม่มีคำว่าอุปสรรคปัญหา มันจะมีแต่คุณไปเล่นเกมได้ถูกจุด ไปคิดว่ามันคือความท้าทายหรือเรื่องที่คุณผ่านมันไปได้แน่นอน แล้วเรื่องของการเงิน คุณจะดีมากขึ้น คุณจะจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีมากขึ้นนะคะ ในเดือนมกราคม ความมั่นคงทางด้านการเงิน การที่จะเรียนรู้เรื่องของธุรกิจเพิ่มเติม อยากจะเก่งในเรื่องของธุรกิจ อยากจะเล่นหุ้นเป็น คุณก็ต้องศึกษาให้ชัวร์ให้แน่ ไม่ทำตามคนอื่น ใครบอกให้มาลงทุน แล้วคุณยังมีความรู้ที่ไม่รอบด้าน อย่าไปลงทุนนะคะทุกคน ให้รู้ให้ชัด คมชัดลึกก่อนนะคะทุกคน แล้วค่อยลงทุนนะคะ และแปดถ้วย เดือนมกราคมมันจะเป็นเดือนแห่งการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง เป็นเดือนแห่งการที่คุณจะได้เริ่มต้น ถ้าคุณจบจากงานที่เก่าไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ การที่คุณจบจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ Toxic Relationship ไปเจอกับคนใหม่ก็ได้เช่นกัน เรื่องที่ไม่ดี ดาบที่มันเสียบคุณแล้ว กี่เล่มก็แล้วแต่ คนที่ไม่ดีกับคุณก็เช่นกัน ที่ถือดาบแอบไว้ข้างหลัง แล้วก็เตรียมจะแทงคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ หรือเป็นคนรักก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์แบบไหน ซึ่งตารู้สึกว่าคุณเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไป เดือนมกราคม จะเป็นแห่งการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ จบสิ้นกับสิ่งที่รู้สึกไม่ดี ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เดินไปหาหนทางที่ใช่ที่ดีของคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คนราศีกรกฎที่เข้ามาดูคลิปนี้ คือคนที่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องที่ไม่ดีได้มากขึ้น แล้วก็เก็บเกี่ยวสร้างความสุขให้กับตัวเองไปเรื่อยๆเช่นกัน เพราะคุณน่ะแข็งแกร่งอย่างที่ตาบอก แล้วก็มีความอ่อนโยน มีการเข้าใจผู้อื่น เข้าใจโลกใบนี้ เข้าใจสัจธรรมมนุษย์นั่นเองนะคะ แล้วบทสรุปของคุณ สิบถ้วย สามเหรียญและเจ็ดเหรียญค่ะ อืม เดือนแห่งความสุข เดือนแห่งการใช้เวลาอยู่กับครอบครัว การได้พบเจอกับคู่ที่ใช่ คู่ชีวิต คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี คู่ภารกิจ หรือคู่ทางด้านจิตวิญญาณ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียกอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะเจอจากการไปลงเรียนคอร์ส หรือจากคนที่เป็นเพื่อนคุณแนะนำก็ได้ จะเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ เป็นเดือนแห่งการที่ จะใช้ความรู้ของตัวเองมาหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ รู้เรื่องนี้ก็หว่านดอกไม้พันธุ์นี้ รู้เรื่องนั้นก็หว่านดอกไม้พันธุ์นั้น แล้วคุณจะเก็บเกี่ยวความสำเร็จ การเงินของคุณก็จะมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคนราศีกรกฎนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่สุขี อยากจะบอกกับคุณว่าอะไรคะ ทุกอย่างดีขึ้น ครอบครัวจริงๆค่ะ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เก็บซ่อนความรู้สึก เผลอเรอ และ สร้างบุญ อืม ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และใครที่ปรารถนาครอบครัว คุณได้เจอแน่นอน ใครที่มีอยู่แล้ว จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ก็คือการมีลูกนะคะ อืม จะได้แบบใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ถ้าคุณไม่ได้ปรารถนาที่จะมีลูกน่ะ ก็จะเป็นช่วงต้นปีที่มีความสุขมากๆ อาจจะมีความสุขจากการที่ได้ไปเที่ยวมานะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวแบบนั้นอีกจังเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่างไว้ ที่ไม่กล้าบอก เพราะว่ากลัวเขาจะรู้สึกไม่ดี คุณน่ะคิดถึงคนอื่นเสมออะนะคะ ตาก็อยากจะบอกว่าคนที่รักคุณน่ะ ยังไงเขาก็ต้องเข้าใจคุณ อืม คนที่ไม่ใช่พลังงานเดียวกับคุณ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเขาไว้ ถึงแม้ว่าคุณจะเอาเขาไว้อะ จักรวาลจะส่งสถานการณ์ไปหาคุณเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตโดยที่เป็นตัวเองมากขึ้น เปิดเผยความรู้สึกที่แย่ๆ ให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าสามารถเปิดเผยได้ แล้วเขาจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณให้เขียวชอุ่ม อย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเผลอเรอ หัวร้อนไปบ้าง คิดลบไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะคุณรู้ตัวรู้ตน แล้วก็รู้ว่าตัวเองคิดลบ อันเนี้ยสำคัญมากกว่า เพราะคุณจะจับวิเคราะห์ตัวเองได้ แล้วก็ปัดเป่าพลังงานด้านลบได้ไวมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นเดือนแห่งการสร้างบุญต่อไปเรื่อยๆ การทำบุญ การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตานะคะ แล้วก็จะให้อภัย เผื่อแผ่ความรักให้กับคนที่คุณไม่เคยชอบขี้หน้าได้แต่ก่อน ตอนเนี้ยคุณชิลมาก แล้วก็ให้อภัยกับทุกคนได้มากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ขอบทสรุปของคุณสามใบจากไพ่ Quantum Oracle นะคะ Planning and Action ค่ะ The Loving Man ค่ะ Planning and Action The Honoring Path และ The Loving Man ค่ะ อืม คุณจะมีการวางแผนและ Take Action นะคะ แผนการในชีวิตของคุณอีก ห้า ปีจะเป็นอย่างไร อีก สิบ ปีจะเป็นแบบไหน คุณจะวาง Mind Map แล้วคุณจะก้าวไปทีละขั้น จนคุณประสบความสำเร็จดั่งใจแน่นอนนะคะ วางแผนและลงมือทำไม่เกินจริงค่ะ เป็นปีแห่งการลงมือทำแน่นอน คุณจะได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่นะคะ แต่คุณก็จะไม่สนใจว่าใครจะยอมรับหรือไม่ยอมรับในตัวคุณอีกแล้วอะค่ะ คุณจะมุ่งหน้าไปหาสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แล้วคุณจะทำออกมาได้โดดเด่น มีศักยภาพเปล่งแสงออกมาแบบสุดๆแน่นอนนะคะ เป็นเดือนแห่งการเปล่งแสง ได้เจอทางที่ใช่และได้เจอผู้ชาย ผู้หญิง หรือว่าเพศไหนๆก็แล้วแต่ คุณได้พบได้เจอกับเขา มาเยียวยาจิตใจ มามอบความรักให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วไพ่สำรับนี้ อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ คนราศีกรกฎ โอ้ The Sun พลิกออกมานะคะ ตาขออีกใบเปิดเผยไม่ได้นะคะ The Magician The Sun และอัศวินถือดาบมากับ The Lover โอ้แม่เจ้า ฉันเปิดไม่ได้ สี่เหรียญ โอเค คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ต่อเมื่อ คุณจะต้องใช้ความสามารถของคุณเรียนรู้อยู่เสมอ แล้วก็มุ่งหน้าทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ และใช้การรักตัวเองให้ได้มากที่สุด คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ และคุณจะมุ่งหน้าไปหา ถ้าคุณอยากจะเจอคนที่รักคุณ หรือคนที่เขาคลิกกับคุณน่ะ อย่างที่ตาบอกนะคะ ให้คุณพูดไปเลยนะ กับจักรวาลไปเลยนะคะ ว่าต้องการคนแบบไหนที่คุณลิสต์สเปคนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน มารับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต การที่จะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินมากขึ้นนะคะ การประสบความสำเร็จ การวางแผนการในชีวิต อนาคตของตัวเองจะเป็นแบบไหน การเจอคนที่ใช่ การสร้างบุญ ทุกอย่างกำลังดีขึ้นแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ